Ja, vad stor.
แม่แม่ย่าพามาเลี้ยงกาแฟ ที่ห้างคูลัม นี่ของคุณชาย เลี้ยงกาแฟลูกชาย มาแล้วมาแล้ว นี่ ขนมของคนสวีเดน อ้าว กินกับกาแฟ
Den kastar där. Och den också.
นี่ของข่อยนะ จ้า
Ja, jag ska hämta en kniv.
เออ นี่ของข่อย ของข่อย Tack så mycket mamma tacka <laughs> แม่ฉันอารมณ์ดีจ้ะ
Nu får du dela.
แม่สาแม่ฉันใจดีอารมณ์ดี แกเป็นคนใจดี เฮ็ดกับข้าวให้กินพร้อมแล้วก็แถมพามาเลี้ยงกาแฟอีก เอ่อ พวกฉันพานางไปเอเคารพหลุมศพบรรพบุรุษนั่นเด้ ใกล้จะเทศกาลฮาโลวีน ใกล้จะสิ้นปีก็หนึ่งครั้งก็ เทศกาลทีหนึ่งก็พากันไป แซ่บบ่มามะ Det gott mamma Mamma Det här gott Hon höra inte. <laughs>
Nej, du får prata högt.
แม่ข่อยบ่ได้ยินหูเพิ่นอันนี้แน่เพิ่นใส่อ่า ที่ฟังหูเพิ่นหูหูอาจจะตึงๆแน่แม่ฉัน
Det vet jag.
ลูกชายบอกเพิ่นบ่ได้ยิน โอ้ มับก็ให้โอ้ยคุณชายฉันกินแซ่บกินนัว Det gott ป๊าป๊า
Jättegott.
นะเห็นไหมนี่ตาหักเนาะฉันก็หักของฉันเด้เออโอ้ยคักนะคุณชายกินอะไร ขนมคุณชายโอ้เอ้ยคุณชายอะไรทั่วเลยเหรอ น่ากินดินี่ของคุณชาย อืม ป๊าด <laughs> กินแต่แซ่บแต่นัว <laughs> เพิ่นดูแลฉันเพิ่นพาให้ฉันนะคุณสามี
Det är scones, men nu har du ju haft sönder den här redan.
โอเคยอลาโซ
Du får smaka.
โอ้ย ดูแลให้มาม่าโอเคโอเค ดูแลมาม่าดูแลมาม่าเออเฮ็ดให้เมียกินแน่เออเมียบ่ฮู้ Hur kan man göra jag vet ingenting you can göra för mig tack så mycket ก็คือว่าเธอทำให้ฉันด้วยนะ ขอบคุณมาก ที่ดูแลฉัน ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คุณชาย คุณชายสุดหล่อทำให้ อืม มีผัวดีอย่างนี้แหละ เออคักเนาะย่อนางเนี่ยเออเฮ็ดให้ข้อยกิน ของข่อย โอ้ตาแซ่บกินกับอันนี้ อันนี้เนี่ยนม ชานมของสวีเดนเด้อแม่แม่ย่าพามาเลี้ยง
Ja.
แม่ย่าพามาเลี้ยง ใจดี ฉันน่ะวาสนาดีแท้ ฉันน่ะโชคดีแท้บ่ได้ว่าเจ้าของเนี่ยเข้าข้างเจ้าของหยังดอก เป็นความจริงเลยจ้ะ
Nej, men jag hör inte vad du säger.
อืม แม่ฉันใจดีบางคนก็ไม่ได้มาสนใจลูกสะใภ้จังซี่ดอกจ้ะ
Men det är inga kläder. Det är bara prylar.
มีแต่แม่ฉันเนี่ยฉันรักหลาย
Ja, strumpor är väl typ det de har.
อืม อร่อย ก็ อร่อยจริงแบบ อืม โอเค แล้วก็ อืมให้มากินมาอืม Hej då สิ
Bye. Kapp om kapp.
Hej då ก่อนสิ Hej då มาม่า hej då bye bye มาม่าบอกว่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาม่าหน่อยนะคะ